ค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ โอ้โห พอเจ้าก็ปัจจุบันเป็น ราชการครูนะคะที่โรงเรียน วัดคุณหญิงซ่งจีมิตรภาพที่ หกสิบสี่ นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราได้รู้จักทั้งคู่คร่าวๆกันแล้วนะคะลำดับค่ะนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ดรออนอุมารุ่งเรืองวณิชกุลนะคะผู้อำนวยการวัดคุณหญิงส้มจีมิตรภาพที่ หกสิบสี่ ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับก็นะครับกราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกันในวันนี้นะครับก็ขอย้อนนะครับความกลับไปนะครับเราสองคนเจอกันที่งานบุญ งานบุญก็คืองานบวชของเพื่อน และเพื่อนคนนั้นก็มาด้วยครับ นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีๆนะครับที่ได้มีโอกาสทักไป ไปจีบเขานะครับเอาง่ายๆ นะครับนะครับ รู้จักจากคนเป็นเพื่อนนะครับก็เป็นแฟนนะครับดูใจกันมาระยะเวลาก็ประมาณเจ็ดปี นะครับใช้เวลาดูใจค่อนข้างที่จะนานนะครับผม
โอ้โห คนลุกตามเลย เจ้าสาวเหรอคะมีอะไรพูดถึงเจ้าบ่าวไหมคะสักเล็กน้อย มีอะไรพูดถึงเจ้าบ่าว อยากได้ยินใช่ไหม เพื่อนอยากได้ยินนิดเดียวได้ไหมเจ้าสาวนิดเดียวพอได้ไหมคะ มีอะไรที่ประทับใจอะไรในเจ้าบ่าวคนนี้ไหมคะ ขอฟังนิดนึง
ก็เป็นเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าเออเป็นผู้นำให้ในทุกๆเรื่องค่ะก็ ดูแลตั้งแต่ต้นเสมอมา
ค่ะโอ้โหเจ้าสาวพูดนิดเดียวน้ำตาจะไหลนะคะ รู้เลยอ่ะนะคะถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยค่ะ สุดท้ายแล้วละกันเพราะว่าจะได้แบบม่วนซื่นเนาะวันนี้มีวงดนตรีนะให้เจ้าบ่าวเป็นตัวแทนขอบคุณแขกผู้มีเกียรติหน่อยค่ะ
ครับก็ ครับ
ช่วง
ก็ขอ
นี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะแต่ความสนุกของเรายังไม่หมดนะคะเพราะว่าทางบ่าวสาวได้เตรียมนะคะวงดนตรีนะคะหมอลำสนุกสนุกรอต้อนรับท่านแขกผู้เกียรติอยู่นะคะวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่นะคะซึ่งทั้งคู่ก็จะค่อยๆดูแลความรักให้เติบโตไปเรื่อยๆนะคะและวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะส่งต่อให้กับวงดนตรีนะคะหมดหน้าที่ของดิฉันแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ก็ ประทับใจครับนายพิธีนะครับพิธีกรช่วยดำเนินงานให้ให้ไปได้ค่อนข้างดีนะครับช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ ให้คำปรึกษานะครับในฐานะที่ เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องพิธีการเรื่องงานแต่งงานเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ งานพิธีกรนะครับทีมงานรันคิวที่ช่วยทำงานวันนี้ให้ออกมาดีครับ
ขอบคุณค่ะ We will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, all my soul. Baby, I do believe it's the way it should be. There's heaven above. This is our destiny. Never will you be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side. As seasons go on, till our hair fades to gray.